ครับสวัสดีครับผมช่างชิดเปือยน้อยช่างชิดขอนแก่นครับ วันนี้ก็เอาชุดเทอร์โบ ของ 4708 มาให้ชมอีกชุดครับ ตัวนี้ลูกค้า ขอเป็นสเปครหัส P005 ครับ P005 จะเป็นรุ่นที่ ปั่นงานได้เลยเป็นโบแปรผันปั่นงานน้ำได้ ครับผม เป็นโบสเปคท็อปนะครับแต่ว่าเป็นโบเชียงกงครับคัดสภาพเรียบร้อย สวยๆเลยครับ รับประกัน1 ปีครับผมคัดให้สวยๆเพราะว่า ถ้าไม่สวยเข้าเนื้อผมครับ นี่ผมคัดสภาพให้ทุกตัวครับ อันนี้เป็นโบเชียงกงนะครับย้ำเลยว่าเชียงกงคัดสภาพ ให้แล้ว ตรวจเช็คสภาพให้ เวกเกตคุมครับรอบสูงไม่มีอั้นครับอัดได้เลยรอบสูงไม่มีอืดไม่มีอั้นครับ คุมวูดอยู่ที่8 ปอนด์ครับบวกลบนิดหน่อยครับผมตั้งได้ครับ ต้องการตั้งสูงขึ้นกว่านั้นหรือต่ำลงตั้งได้เลย เวกเกตเริ่มเปิดที่ 3-5 ปอนด์เริ่มเปิดสุดอยู่ที่8 ปอนด์ครับผม สามารถอัดงานรอบสูงได้เลยครับไม่อืดไม่อั้นครับไม่ได้ล็อกตายนะครับเป็นเวกเกตคุม ครับ ตัวนี้เป็นโบเชียงกงโบเชียงกงงานท็อปผมรีดโข่งให้นะครับตัวนี้เป็น P0005 จะเป็นตัวท็อป แต่เนื่องด้วยตัวเทอร์โบเป็นของเชียงกงครับ ราคาจะอยู่ที่ 18,000 บาทงานสแตนเลสหนาๆครับ เลสหนาๆเกือบ3 มิลครับผมเลสหนาๆเลย งานท่อ อากาศ ขนาด2 นิ้วครึ่งบานให้ เห็นไหมครับท่ออัดบานให้เรียบร้อยครับ แต่ ท่ออากาศท่อกรองจะเป็น2 นิ้วครึ่งครับ ใหญ่ๆเลย โล่งๆครับดูดโล่งๆราคา 18,000 ขึ้นไปเราจะให้เป็นสายแต่งครับ สาย HYB สายแต่งครับพวกไหลกลับพวกท่อหายใจเราจะให้เป็น ตัว ของแต่งไปให้เลย ตัวนี้เป็นตัวอุดครับ อุดท่อดี ครับจบปัญหาเรื่อง ท่อแตกครับผม แถมสปริงกวนาให้เหมือนเดิมครับ 6-7 ปีที่แล้วเราแถม วันนี้เราก็แถมให้เหมือนเดิมท่อยาง HYB ครับ ได้ไปทุกตัวครับตัวนี้เข้ากอง47เข้ากองครับ2 นิ้วออก2 ครึ่งแล้วตัวนี้เข้าปากโบ 2.75 ออก2 นิ้วครึ่ง ตัวนี้เข้าท่อดี2 นิ้วออก 2.25 ตัวนี้จะเป็น2 นิ้วตรงครับ ให้ไปครบหมดครับตัวนี้จะเป็นรัดปลายท่อปลายท่อให้เป็นปลาย2 นิ้วครึ่งโฉบเฉี่ยวครับ ปลาย2 นิ้วครึ่งนะครับย้อนแสงนิดนึง ครับปลาย2 นิ้วครึ่ง ปลาย2 นิ้วครึ่งครับ งานสแตนเลสหนารอยเชื่อมเนียนๆทุกตะเข็บครับผม ให้รอยเชื่อมเนียนๆทุกตะเข็บครับ แข็งแรงแน่นอน คอล่างคอใหญ่เท่ากับคอหลังเลยครับ คอที่จะเข้าโบ ตำแหน่งยกลอย